สวัสดีครับ วันนี้ช่องนมไลนะครับ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ เป็นหลวงพ่อทองนะครับ อ่าหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะฮะ มา รุ่นนี้เลยรุ่นรวยรับทรัพย์โอ้โหผมเห็นแล้วผมชอบมากๆ เป็นพระปี หกสิบสี่ นะครับ นี่เดี๋ยวผมแกะให้ดู นี่ สิบสอง นักษัตรนะครับ บริเวณด้านหลัง แล้วก็จะเป็นยันดวงหลวงพ่อคูณ นี่ยันดวงพ่อคูณสวยมากนะครับ อันนี้จะเป็นปีกเครื่องบินตอกปอปานะครับ นี่สิบสองนักษัตรสวยมาก บอกเลยว่าสวยมากๆอ่า ด้านหน้านี่ หน้าตาหลวงพ่อเหมือนมากๆเลยรุ่นนี้ นี่นะครับ ปีกเครื่องบินนะ ลงยาแดงขอบดำ นี่ผมไม่ได้แกะออกมานะ ถ้าแกะสวยกว่านี้เยอะนะฮะ อ่าสวยกว่านี้เยอะ มาต่อนะฮะ เนื้ออัลปาก้า เนี่ยปาก้าลงยาสีน้ำเงินขอบดำ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูหน้าหลวงพ่อชัดมาก ที่เห็นนะคือแบบมีความมีริ้วมีอะไรคือสวยเลย คือสวยสวยกว่าหลายๆรุ่น นะครับ สวยกว่าหลายๆรุ่นมากๆ พระเทคโนโลยีสมัยนี้ทำได้เหมือนมากๆอายุหลวงพ่อเจ็ดสิบสองปีนะ เจ็ดสิบสองปีแล้ว อ่าเจ็ดสิบสองปีก็ไม่น้อยนะ ไม่น้อยเป็นเนื้อปากก้า อันนี้เลขเจ็ดโอ้โหเลขตัวเดียวนะครับ เลขหนึ่งตัวโอ้โหเลข เลขแชมป์เลยดีกว่าเนาะ เลขแชมป์เลยมา ราคาไม่แพงนะราคาไม่แพงบอกเลยนะครับ เเขาลุ้นกันมาก็สองร้อย สามร้อยแล้วนะครับรุ่นนี้ นี้ลงยาแดงน้ำเงินลงยาจีวรเนื้ออัลปาก้า โอ้โห อันนี้ลงยายอดฮิตแล้วก็มีความต้องการสูงมากๆนะถ้าเป็นลงยาแบบนี้นะครับใครที่ไม่มีทุนซื้อเนื้อเงินอัลปาก้าก็พอนะฮะอัลปาก้าก็พอแล้วนะครับ อัลปาก้านี่ก็เป็นเนื้อบนๆเช่นเดียวกัน โอ้โห อ่ะเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะอ่าชื่อรุ่นรวยรับทรัพย์ รวยรับทรัพย์หลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะครับปีหกสิบสี่ เอ๊เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่ผมเชียร์นะครับ มีรุ่นอื่นๆอีกสวยอีกมากมายหลวงพ่อทองนะครับ แล้วก็หลวงปู่มาก็สวยหลายๆรุ่นเดี๋ยวผมจะนำมารีวิวเรื่อยๆนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ